โอกาสพิเศษครั้งสำคัญ สิบ ปีมีเพียงครั้งเดียวกับงานบุญใหญ่ฉลองครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมงานฉลองครบรอบ สิบ ปีกับ สาม บิ๊กบุญใหญ่ หนึ่ง พิธีวางแผ่นจารึกชื่อเพื่อนำไปประดิษฐานไว้ในฐานองค์พระประธาน สอง พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธาน สาม พิธีถวายมหาสังฆทานแด่ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดและศูนย์สาขาทั่วประเทศมากถึง หนึ่งร้อยแปด ศูนย์สาขา สำหรับผู้ที่สนใจมาร่วมงานสามารถขึ้นรถได้ที่วัดพระธรรมกายบริเวณโถงช้างรถออกเดินทางเวลา ห้านาฬิกาโดยสามารถร่วมสนับสนุนค่าเดินทางได้ณบริเวณจุดออกรถหรือโทร ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า หก สี่ สี่ เก้า คุณพิชามน ไลน์ ไอ ดี พี ไอ แซด แซด เอ สองห้าหนึ่งเจ็ด และสำหรับคนในพื้นที่ท่านสามารถขับรถเลี้ยวเข้าศูนย์มาที่ลานจอดรถได้เลย ห้ามพลาดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป แล้วมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญกับงานบุญใหญ่ครั้งนี้ที่จะทำให้ปลื้มไปตลอดกาลเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา